นักเรียนกรณีศึกษาโรงเรียนบ้านหนองจานอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการวิจัยของเราก็คือ 1 นะคะเพื่อศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ 2 เพื่อศึกษาความต้องการในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองจานค่ะ และ 3 นะคะเพื่อจัดทำคู่มือและประเมินคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ในส่วนของกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ เราจะเริ่มจากการศึกษาหลักการและแนวคิดในการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ซึ่งเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจะมีองค์ประกอบก็คือ มีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ มีการคัดกรองนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนค่ะ มีการป้องกันช่วยเหลือและแก้ไขนักเรียนค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่เห็นผลก็จะมีการส่งต่อนักเรียนค่ะ แล้วเราก็จะมีการโฟกัสกลุ่มนะคะ จะเป็นการสนทนากลุ่มของครูและผู้บริหารในโรงเรียนนะคะ เพื่อศึกษาหาความต้องการในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเราค่ะ เมื่อเราศึกษาสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วเราจะได้ความต้องการในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองจานออกมาค่ะ ว่าเรามีความต้องการแบบไหนไปในทิศทางใดค่ะ เมื่อมีความต้องการเสร็จนะคะ เราก็จะจัดทำออกมาเป็นคู่มือการดำเนินงานค่ะ ซึ่งจะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด 7 องค์ประกอบค่ะ ก็คือวัตถุประสงค์ มีขอบเขต มีคำจำกัดความ มีความรับผิดชอบ มีขั้นตอนการปฏิบัติงาน เอกสารอ้างอิง แล้วก็เป็นแบบฟอร์มที่ใช้นะคะ พอเราได้คู่มือออกมาเสร็จค่ะ เราก็จะมีการประเมินคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ซึ่งการประเมินจะดูใน2ส่วนนะคะ ก็คือความเหมาะสมและความเป็นไปได้ค่ะ ในส่วนของวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ ขอส่งต่อค่ะ
ครับสำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ ก็มีด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ก็คือ 1. ศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็มีการศึกษาแนวคิดจุดประสงค์และหลักการพัฒนานะครับ 2. ศึกษาความต้องการในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ และ 3. จัดทำคู่มือและประเมินคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ ต่อไปจะเป็นผลการวิจัยนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณครู ครับ
ค่ะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะวิธีดำเนินการวิจัยข้อ 1 ศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็จะใช้เครื่องมือก็คือเป็นแบบบันทึก จากการสนทนากลุ่มนะคะแล้วก็ส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยศึกษาความต้องการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ก็คือแบบสอบถามแล้วก็ส่วนที่3จะทำคู่มือและประเมินคู่มือนี้ก็คือจะมาสู่ที่ ขอความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ต่อมานะคะผลการวิจัยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะคะการข้อที่ 1 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผลจากการสนทนากลุ่มนะคะก็จะได้ปัญหาที่พบเพิ่มขึ้นมาจาก 5 ข้อนี้นะคะก็คือ โรงเรียนยังไม่มีแผนในการดำเนินงาน เครื่องมือที่ใช้ไม่มีความหลากหลาย แล้วก็ผู้รับผิดชอบไม่เข้าใจแนวปฏิบัติในการดำเนินงานไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ขาดการประสานงานในบุคลากรภายในโรงเรียนหรือภายนอกโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขาดความต่อเนื่องในการทำงานนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ความต้องการของบุคลากรในการพัฒนาโดยภาพรวมนะคะ อยู่ในระดับมากทั้ง 5 ด้าน 5 ด้านก็คือตรงนี้นะคะ ทีนี้ด้านที่มากที่สุดรองลงมา 3 ลำดับก็คือด้านแรกก็คือด้าน รู้จักนักเรียนรายบุคคลนี้จะมากที่สุดอันดับแรกนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือการคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือการคัดกรองนักเรียนนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็มาสู่ที่การจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อมูลที่ได้จากการสนทนากลุ่มจะมี 6 องค์ประกอบก็คือในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของผลของการจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ก็จะมีองค์ประกอบก็จะมีการ grouping กันบ้าง แล้วจะมีเพิ่มมาเป็นองค์ประกอบหนึ่งองค์ประกอบที่ 7 ที่ไม่ได้อยู่ในตรงนี้นะคะ ก็คือ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้จากการ สนทนาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็คือจากการสนทนากลุ่มขออภัยค่ะ ผลการประเมินคู่มือการดำเนินงานจากความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่มีทั้งหมด 2 ด้านก็คือด้านความเหมาะสมกับความเป็นไปได้นะคะ โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ